ซื้อ Mazda CX-3 ซื้อ Mazda 2 ดีกว่า แคบอึดอัดจริงไหม คุณลืม Mazda เก่าๆไปได้เลยนะครับ ผมคิดว่าไม่มีดีแล้วมันเกะกะตา ภายในเนี่ยจะเป็นสีดำด้ายแดง กับออปชันที่เขาให้มากับราคาแค่นี้ มันคือในราคารถอีโคคาร์ป้ายแดง สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโก้วิสารออโต้คาร์นะครับ วันนี้มากับคนบ้าอำนาจ 1 คน หรือรถ 1 คันที่บ้าอำนาจมากๆนะครับ ก็มากับแน่นอนครับมากับ All New Mazda CX-3 นะครับผม คันนี้เป็น Mazda CX-3 ตัว C นะครับ ก็คือตัวรองท็อปเนาะ ก็มาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้มันบ้าอำนาจยังไง และมันโดดเด่นแค่ไหน และความพิเศษของมันมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ก็มากับ Mazda CX-3 คันนี้นะ แน่นอนครับว่า Mazda เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยน่าจะได้ยินคำว่าโคโดดีไซน์นะครับโคโดดีไซน์คืออะไรคือเส้นสายของตัวรถนะครับ รถคันอื่นๆ ยี่ห้อแบรนด์อื่นๆเนี่ยเวลาเขาออกแบบรถมาเนี่ยเขาจะออกแบบจากการวาดแบบนะครับแล้วก็วางแบบวางแผนในคอมนะครับรถหนึ่งคันออกมาก็ผ่านกับคอมทุกคัน แต่ Mazda รถต้นแบบของเขาเนี่ยเขาใช้ดินเหนียวในการปั้นเส้นสายในแต่ละเส้นนะครับผม ซึ่งรถทุกคันจะมีเส้นสายที่สวยโดดเด่นและวัยรุ่นนะครับ คันนี้มีจุดเด่นอะไรหนึ่งเลยครับ Mazda ทุกรุ่นก็ใช้โคโดดีไซน์ในทุกๆรุ่นของเขานะครับสอง Mazda เก่งเรื่องสีมาก ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเทา หรือสีขาว อย่าง CX-3 คันนี้มีสีขาวให้เลือกอยู่ 2 แบบ คือขาวแบบเมทัลลิก หรือขาวจะเป็นขาวด้านขาวล้วนนะฮะ หรือคันนี้จะเป็นขาวแบบขาวนมนะครับผมเป็นขาวที่สวยนะขาวคันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าโคโดดีไซน์จะสวยขนาดไหน กับราคาเล้าๆขนาดนี้ไปดูกันดีกว่าครับ ก็มากับด้านหน้าของ Mazda CX-3 นะครับ เส้นสายของเขาคือมาจากโคโดดีไซน์นะครับผม ด้านหน้าเลยนี่ก็เป็นกระจังหน้าแบบหรูหราเลยนะครับ จะเป็นกระจังหน้าแบบเส้นยาวไม่ใช่รังผึ้งเนาะก็ให้ความเป็น luxury พอสมควรนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED พร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ต่อมาด้านข้างนะครับก็ แน่นอนสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ น้อยหน้าใครไม่ได้มีไฟเลี้ยว LED มาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นะครับพร้อมยางนะครับผม ก็ยางหนานุ่มพอสมควรนะครับผมสวยนะมันเส้นสายสปอร์ตเห็นได้ชัดเลยว่ารถเนี่ยจะมีตัวพลาสติกครอบอยู่แล้วนะครับมันถือว่าให้ความสปอร์ตแล้วก็ ลุยแบบบึกบึนพอสมควรเนาะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่ามี option อะไรบ้าง สำหรับด้านหลังนะครับก็มีเสาอากาศชีพฉลามมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับว่า จุดเด่นของ CX-3 หรือจะเป็น Mazda 2 เนี่ย เขาสวยเขา slope เขาจะไม่มีปุ่มอะไรมาขัดใจเรานะครับเวลาเราหาปุ่มเปิดหรืออะไรมันจะอยู่ด้านใต้นี้ ถือว่าสวยพื้นที่ด้านหลังก็ใหญ่นะใหญ่พอสมควรแต่ก็ไม่ได้ใหญ่แบบเหมือนรถรุ่นพี่อย่าง CX-5 แต่ว่าก็ไม่ได้แคบนะครับก็ถือว่าใส่กระเป๋าได้ถอดไอ้ตัวนี้ออกนะครับผมมาพร้อมกับปุ่มล็อกให้ด้วยถือว่า perfect ครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง ครับเข้ามาด้านใน Mazda CX-3 แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ารถมันให้แนวเป็นรถยุโรปมากเลยนะ หนึ่งเลย มีความรู้สึกได้ว่าใส่ใจในการประกอบใส่ใจในงานของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น texture ของตัวอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยการเจียระไนของเขา สวยไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดแอร์เนี่ย เสียงมันได้หรือว่าเราจะปิดอย่าง คืองานเขาดีจริงๆครับผม Mazda ไม่เคยทำให้ผิดหวังคุณลืม Mazda เก่าๆไปได้เลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับภายในเนี่ยจะเป็นสีดำด้ายแดง สีดำตัดกับสีแดงง่ายๆเลยครับจะมีอะไรบ้างนะก็จะมีกับแผงประตูที่ตัดกับสีแดงมาให้เรียบร้อยพร้อมด้ายแดงนะครับสวยสิ่งที่ Mazda 2 ไม่มีและ CX-30 มี แน่นอนครับคือความที่ว่าบางคนเนี่ยเข้าใจผิดมาตลอดนะครับว่าซื้อ Mazda CX-3 ขับซื้อ Mazda 2 ขับดีกว่าผมกำลังจะบอกอย่างนี้ครับว่ามันคนละ feeling จริงๆแน่ใช่ครับคอนโซลตรงนี้เหมือน Mazda 2 หมดทุกอย่างเหมือน Mazda 2 หมดแต่สิ่งที่ไม่ได้เหมือน Mazda 2 เลยคือ 1 เลยนะครับคือ option 2 คือความสปอร์ต 3 คุณขึ้นมาภายในรถแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าสูงขึ้นโปร่งมากขึ้นเพราะรถมันเป็นสไตล์ SUV นะครับผม มองในรูปอาจจะเหมือนกันแต่ถ้าคุณได้ขับแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างได้ชัดนะครับ มาต่อที่ interior ภายในนะครับ พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ Nappa นะครับผม นวล มันนวลมือไปหมดเลยนะครับ เบาะหนังนะครับเบาะหนังแท้มาจากโรงงานเบาะหนังจะเป็นเบาะหนังคล้ายๆ Nappa แต่ไม่ใช่นะเป็นเบาะหนังสไตล์ Nappa คือหนังแบบเนียนแต่ก็ยังไม่ใช่นะครับ Nappa เป็นหนังสังเคราะห์เฉยๆแต่เนียนมือไง ตัดกับด้ายแดงกับคอนโซลแดงถือว่าสวยนะครับสิ่งที่ตัว C ไม่มีนะครับก็จะเป็น Heads Up Display นะครับผมไม่มี Heads Up Display ซึ่งผมคิดว่า ไม่มีดีแล้วมันเกะกะตา นะครับ ที่วางเวทมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้เครื่องยนต์แรงแน่นอนครับผมเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 160 แรงม้านะครับ0ถึง100เนี่ยใช้เวลา 14-15 วินาที ก็ถือว่าใช้ได้กับรถ SUV เครื่อง 2,000 เนาะ เบาใช้ได้ด้วยนะครับผมกับจอ Infotainment ที่ให้ทุกอย่างครบนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน 12 โลลิตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าสวย เดี๋ยวไปดูไฮไลท์เด็ดดีกว่าว่า เขาบอกว่า Mazda CX-3 แคบ จริงๆ จริงหรือเปล่า ไปดูกันดีกว่า มาที่ภายในด้านหลังนะ ก็อันเนี้ยอยู่ในตำแหน่งที่ผมปรับเบาะในการขับขี่อยู่แล้ว ผมจะปรับเบาะในการปรับเบาะของผมการขับขี่รถ ผมจะปรับเบาะเตี้ยแล้วก็เอนเบาะมาแบบสไตล์นอนนะครับผม ก็ใน direction ที่ผมนั่งนะ ก็ถือว่ายืดขาได้นะครับ legroom ถือว่าพอสมควรดีพอสมควรสำหรับการขับขี่อย่างนี้นะครับ คนอ้วนมาขับอย่างเนี้ย ก็ไม่ติดนะ ผมสูง 170 ถือว่า headroom ผมเหลือเยอะนะครับผม แล้วก็แคบไหม กระจกไม่ได้เล็กนะ ถ้านั่ง CHR ผมว่า CHR แคบกว่าเยอะ เพราะกระจกค่อนข้างที่จะโปร่งนะครับ มีกระจกตรงนี้ทำให้เราไม่เวียนหัวหรือไม่อาเจียนนะครับ หรือไม่เมารถเนาะ แต่สิ่งที่ผมจะหนีอยู่จะไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งคือ ฉันเป็น CX-3 แล้วแต่ไม่มีที่พักแขนมาให้เนาะ ก็ถือว่าเป็นข้อด้อยอย่างหนึ่งนะครับถ้าเทียบกับคู่แข่ง แต่หลักๆนั่งสบายไหมก็นั่งสบายนะครับ headroom เหลือ legroom เหลือกับการปรับเบาะอย่างนี้นะครับผม มือจับประตูวางแขนถือว่า วางแขนได้จริงอ่ะใช้ได้จริงหมดอ่ะ ก็ใครใช้ใครซื้อไปนะ เน้นคนนั่งด้านหลังด้วย ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์ครับผมเพราะว่าไม่ได้แย่อย่างที่คิด ไม่ได้แย่อย่างที่คนเขารีวิวกันนะครับผมเราไปฟังราคากันดีกว่า ครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ ออปชันคันนี้มีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ จอ Infotainment เชื่อมต่อ Bluetooth ได้มี Navigation ให้เรียบร้อยนะครับกล้องถอยหลังมีให้ครบนะครับ 2 กุญแจแบบ keyless นะครับ กดปุ่ม Push Start หรือเวลาจะสอดล้วงประตูเนี่ย ก็แค่กดปุ่มเปิดล็อกประตู ครบนะครับ กับออปชันที่เขาให้มากับราคาแค่นี้ ถือว่ามันคือในราคารถอีโคคาร์ป้ายแดง แต่ยังไม่ออปชันยังไม่ถึงขนาดนี้ แต่วันนี้คุณเอามือ 2 ไปกับ mileage แค่นี้ 60,000 โลเท่านั้น กับราคา 620,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ใครสนใจก็มาดูรถตัวจริงได้ test drive ก่อนได้นะครับ ติดต่อเซลโก้ได้เลยครับ สวัสดีครับ